ตงตงเสริมหล่อ เปิดศักราชใหม่ไฉไลกว่าเดิม เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักหนุ่มตงตงกฤษกร แฟนหนุ่มสุดหล่อของสาวเบสรักวนีคำสิงห์ที่โด่งดังจากละครเรื่องวันทอง และคุณชายจากทางช่องวัน 31 ซึ่งล่าสุดหนุ่มตงตงก็ไปเสริมหล่อเปิดศักราชใหม่โดยการตัดผมที่ร้านไฮฟ์ซาลอน ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้หล่อแบบสุดๆ นอกจากทรงผมที่จะดูโอปป้ามากแล้ว ความขาวและความหล่อของหนุ่มตงตงก็ยิ่งทำให้ทุกคนหลงใหลขึ้นไปอีก ไม่แปลกเลยที่สาวเบสรักวนีคำสิงห์จะทั้งรักทั้งหลงหนุ่มตงตงขนาดนี้ ก็เพราะความหล่อออร่าและสมบูรณ์แบบของหนุ่มตงตงนั่นเอง แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าถึงวันนี้สาวเบสจะไม่ได้มาด้วยกัน แต่หนุ่มตงตงก็หอบสาวเบสมาด้วยทุกที่ เพราะว่าเคสโทรศัพท์ของหนุ่มตงตงเป็นภาพคู่สุดหวานระหว่างหนุ่มตงตงและสาวเบสนั่นเอง ไม่ว่าจะไปไหนเขามีเจ้าที่อย่างสาวเบสและหนุ่มตงตงอยู่ในเคสตลอดเวลา ทุกคนต้องดูไว้เลยนะว่าเขาคลั่งรักและหวานกันขนาดไหน ขอขอบคุณอินสตาแกรมตงตง_thestar12และเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ